รายงานพิเศษ ทะยานสู่อนาคตกับรถ อี วี อุตสาหกรรมยานยนต์ถือเป็นอุตสาหกรรมที่ช่วยขับเคลื่อนเศรษฐกิจของประเทศไทยมาเป็นระยะเวลานาน โดยมีส่วนสำคัญทั้งในด้านการลงทุน การสร้างมูลค่าเพิ่ม การจ้างงาน และการพัฒนาด้านเทคโนโลยี สร้างรายได้ให้กับประเทศไทยและคนไทยเป็นจำนวนมาก ตลอดระยะเวลากว่า หกสิบ ปีที่ผ่านมา ปัจจุบัน ทิศทางและแนวโน้มของอุตสาหกรรมรถยนต์กำลังอยู่ในช่วงเปลี่ยนผ่าน จากรถยนต์ที่ขับเคลื่อนด้วยเครื่องยนต์สันดาปภายใน ไปสู่รถยนต์ที่ขับเคลื่อนด้วยระบบยานยนต์ไฟฟ้า หรือ อี วี เพราะรถ อี วี เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม ช่วยลดการเกิดฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า ช่วยลดการใช้พลังงานน้ำมัน และประหยัดค่าใช้จ่ายในด้านพลังงานให้แก่รถยนต์ได้มากกว่า หากเทียบกับการใช้รถน้ำมัน โดยมาตรการจากรัฐบาลสนับสนุนเงินให้ผู้ประกอบการรถ อี วี ทั้งนำเข้าจากต่างประเทศและผลิตในประเทศ นำไปเป็นส่วนลดให้ประชาชนที่สนใจซื้อรถ อี วี ทั้งรถยนต์และรถจักรยานยนต์ หนึ่งหมื่นแปดพัน ถึง หนึ่งแสนห้าหมื่น บาทต่อคัน เป็นส่วนหนึ่งของหลายมาตรการที่รัฐบาลสนับสนุนให้มีการใช้และผลิตรถ อี วี ในประเทศให้มากขึ้น โดยคณะรัฐมนตรีมีมติอนุมัติงบกว่า สองพันเก้าร้อยยี่สิบสาม ล้านบาท เพื่อดำเนินการตามมาตรการสนับสนุนการใช้รถยานยนต์ไฟฟ้า ประเภทรถยนต์และรถจักรยานยนต์ ตามประกาศกรมสรรพสามิต โดยนำไปเป็นส่วนลดให้แก่ประชาชนที่สนใจซื้อรถยนต์ อี วี สำหรับประโยชน์จากการใช้รถยนต์ อี วี และผลดีจากมาตรการส่งเสริมการใช้การผลิตจากภาครัฐแล้ว เรียกได้ว่าได้ประโยชน์แก่คนทั่วไป ไม่เฉพาะกลุ่มใดกลุ่มหนึ่ง หรือเอื้อธุรกิจใดธุรกิจหนึ่ง คือประชาชนที่พอมีกำลังซื้อจะได้ใช้รถ อี วี ในราคาที่ถูกลงทั้งในขณะนี้ และถูกลงอีกในอนาคต ช่วยลดค่าเดินทาง เพราะรถ อี วี มีค่าใช้จ่ายด้านพลังงานที่ถูกกว่ารถที่ใช้น้ำมัน ลดการใช้น้ำมันที่นับวันจะแพงขึ้นและมีน้อยลง ข้อนี้เป็นผลดีต่อประชาชนโดยรวมทุกภาคส่วน รถ อี วี เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม เป็นส่วนช่วยลดมลภาวะทางอากาศ จะช่วยทำให้คนไทยทุกคนได้อยู่ในสังคมที่มีสภาวะแวดล้อมดีขึ้น สะอาดขึ้น และเมื่อมีการตั้งฐานผลิตรถ อี วี ในไทยมากขึ้น ก็จะเกิดการจ้างงานคนไทยมากขึ้นด้วย ส่วนผู้ประกอบการหรือค่ายรถยนต์ ก็จะได้ผลิตรถ อี วี หรือดำเนินธุรกิจของตนเองภายใต้กฎกติกา และมาตรการที่อำนวยความสะดวกและเป็นธรรม ขณะที่ภาครัฐก็จะเก็บภาษีจากผู้ประกอบการได้มากขึ้นด้วย แม้ขณะนี้ชาวไทยให้ความสนใจใช้รถ อี วี มากขึ้น ทั้งจากสาเหตุการกระตุ้นการใช้จากภาครัฐ หรือเล็งเห็นผลประโยชน์ด้วยตนเองก็ตาม แต่อีกปัจจัยสำคัญหนึ่งที่หลายต่อหลายคนตัดสินใจว่าจะหันมาใช้รถ อี วี หรือไม่ คือสถานที่และสถานีชาร์จไฟฟ้า ทำให้หน่วยงานภาครัฐและเอกชน เร่งติดตั้งสถานีชาร์จเพิ่มมากขึ้น ซึ่งปัจจุบันสถานีให้บริการอัดประจุไฟฟ้า หรือสถานีชาร์จไฟสำหรับรถ อี วี ทั้งหน่วยงานของภาครัฐและเอกชนมีอยู่ หนึ่งพันสี่ร้อยสี่สิบเจ็ด แห่งทั่วประเทศ โดยแต่ละแห่งส่วนใหญ่มีหัวจ่ายไฟไม่เกิน สาม หัวจ่าย และกระจุกตัวอยู่ในเขตเมืองเป็นหลัก ทางรัฐบาลจึงตั้งเป้าให้มีหัวจ่ายไม่น้อยกว่า หนึ่งหมื่นสองพัน หัวจ่าย ครอบคลุมทุกพื้นที่ของประเทศไทย ภายในปี สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบสาม นอกจากนี้ คณะกรรมการยานยนต์ไฟฟ้าแห่งชาติ หรือบอร์ด อี วี ได้ออกแนวทางการส่งเสริมยานยนต์ไฟฟ้าตามนโยบาย สามสิบ แอท สามสิบ คือการตั้งเป้าผลิต แซด อี วี หรือรถยนต์ที่ปล่อยมลพิษเป็นศูนย์ ให้ได้อย่างน้อย สามสิบเปอร์เซ็นต์ ของการผลิตยานยนต์ทั้งหมดในปี สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบสาม โดยนโยบาย สามสิบ แอท สามสิบ ถือเป็นอีกหนึ่งกลไกที่จะนำประเทศไทยเข้าสู่การเป็นสังคมคาร์บอนต่ำในอนาคต